กูจะลงแม่งเลย
อันนี้เออในบิ๊กเนี่ยจะตันอันนี้ก็แค่จะไอ
สวัสดีนะครับสวัสดีตอนบ่ายนะครับผม
เออแต่ยุพวงบื้อ
นี่พามาดูยายนวลนอนน้ำนะครับ
ว่าจะลาวเปรเด้อกี่
ยายนวลจันทร์นะครับเช่วงนี้ เป็นคุณยายแล้วไม่ต้องเล่นแรงนะครับผม เนิบๆนะครับ
โอ้ย เอ็นบ้า
บ่แตงเออไม่บ่แตงอีไอ
บ้าแน่นี่ นี่เอ็นบ้าไอ้
ไม่ลึกบ่ไม่ค่อยลึกอ่ะ
ความเก่ง
โอ้
ต่อไปตรงนั้นเหมือนเหมือนน้องเพชรอะลึกมากเลยตรงนั้นอะ
อย่างที่แรกกูจะได้เล่นน้ำไปกับช้างเลย มันจะชก
นอนน้ำด้นเนาะก็สิมีแห้งไงนี่
กูได้ กูได้เล่นน้ำไปกับช้างเลย
เอานี้ไปล้างแปรงก่อน
โอ้ เฮ้ย เออ
ไม่นอนเป็นแผลบ่
ฮะ
แกเป็นแผลบ่
ติดตาม
อ๋อ นอนน้ำได้นานมากเลยอะยายนวล มีแห้งแล้วนี่แดดร้อนน้ำนี่เออ
หมอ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 เออหมอ
อืม
หมอเออหมอ เออหมอหมอ หมอเออ โอ้ย
พอแล้ววะ
เออพอละ
ไปไปเข้าหลักกันนี่ หาถูต้นไม้เด้อยายเด้อ <laughs>
เออ ยังไม่กล้าทางหัวครับ
ไป ไปแล้วคุณยายไปแล้ว
ผมตีนเลย ถ้ามันขึ้นไม่ได้ถ้ามันลงไม่ได้มันมันลงตกสั่งน่ะ
อืม โอ้ มันโลมเลยเหรอนี่ฮะนน
ฮะ
มันโลม โครงหน้าคล้ายๆยายทองกวาวเลย <laughs> เจอยายนวลนี่คิดถึงยายเลย ไป แยกย้ายนะครับเสร็จแล้วครับ